โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับ อืม นี่ครับ เห็ดเผาะหนัง กำลังออก อึ๊บ เห็ดเผาะหนังกำลังออกออกครับ ผมนี่ออกทั้งเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายนะครับทุกคน พี่ครับดอกหนึ่งห้อยฝน มันสัตว์เนาะ พี่ครับ ดำมืด หลุดไปหมดแล้วครับ อู้นะครับดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ ขาวๆเลยครับ อ่อนๆ ฝนมันตกมันจะไม่เห็นแตกนะครับมันจะเห็นแต่ดอก ดอกพ่นขึ้นมาจังเห็นนะครับ ฟังพี่มีบ่ ฟังพี่ปกติมือนั่นก็ได้หลายเลยครับแต่ว่า น้ำมันท่วมแล้ว น้ำท่วม เห็ดก็จะเน่าครับเห็ดก็จะเน่า เชื้อก็จะบ่ออกเนาะ ต้องรอให้น้ำแห้งพุ่นครับอู้นี่ มีสองดอกครับวนเข้าไปก็มาเห็นอีกแล้ว ต้องให้น้ำแห้งครับน้ำแห้งจนดินดินเริ่มแห้งเดี๋ยวมันก็จะออกอีกครับ สีมันเป็นสีนี้เองนะครับเห็ดเผาะถ้าถึกน้ำมันจะเป็นสีนี้แหละ แต่ข้างในจะเป็นสีขาวครับ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายด้วยนี่ นึกว่าจะบ่ได้ครับ หาวนมาแป๊บหนึ่งก็มาพ้ออีกครับทุกคน พี่ครับ กำลังออกครับ นี่ข้าง ข้างคันแท้ครับ พี่ครับดอกหนึ่ง สองดอกสองดอก พี่ครับ ดอกหนึ่งกำลังออกครับ แต่ว่าฝนตกใส่เพิ่นเนาะ พี่ครับ ฝนตกใส่เพิ่นก่อนก็เลยบ่ได้ใหญ่ซ้ำ ไป ซ้ำนี้ก็เหลือเฟือครับ มีช้อนนะครับ ต้องเอาช้อนขูดเบิ่งขูดแท้ก็บ่มีนะครับ ถ้าบ่เห็นพ้นก็บ่เห็นนะครับไป หาหม้องใหม่ครับ ลุ้นนำกัน ไปเดี๋ยวพาไปเก็บผักติ้วกันครับเดี๋ยวผักติ้วไปใส่แกงเห็ดเนาะ ผักติ้วป่าครับในป่ามีหลายอยู่ครับ พอได้กินอยู่ นี่ครับอีกจักหน่อยเดี๋ยวมันจะออกได้ครับเวลาเขาเผานี่จะเกิดดีดีครับ แต่อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิมาไถเฮ็ดนาแล้วครับ มันก็จะบ่ได้กินเนาะ แต่ช่วงนี้ถ้า ถ้าเพิ่นบ่ทันมาไถก็ มันจะเกิดครับ ไป กำลังจะมาเก็บผักติ้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราก็มาพ้อเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดเผาะหนังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่นบ่นี่ แม่นครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิได้ซาวเบิ่งครับนี่ มันเป็นดินทรายครับ อ่อนๆเลยครับ แค่เพิ่นโดนฝน อันนี้เหี่ยวครับ เหี่ยว นี่ครับ กำลังออก อืม สี่ดอกห้าดอกครับ เห็ดเผาะหนังเพิ่นสิออกจั่งซี้ล่ะ ออกบ่หลาย นอกจากจะเป็นแบบ ข้าวเผาครับ จะออกบักอย่างหลายเลยครับ จะไปเก็บผักติ้วต่อครับ ว่าจะไปเก็บเห็ด เอ้ย ว่าจะไปเก็บผักติ้ว แต่ว่าเราก็มาพ้ออีกครับทุกคนนี่ นี่ครับ อือฮึ เห็ดเผาะหนังครับ นี่ครับ เห็ดเผาะหนังหลังฝนตกเนาะ พี่ครับ นี่ใช้ช้อนขูดครับทุกคน พอแล้ว ไปครับพี่น้อง เก็บเห็ด เอ้ย เก็บผักติ้วครับ นี่ครับยอดผักติ้ว ไปเก็บยอดผักติ้วไปใส่แกงเห็ดครับ พุ่นครับต้นหนึ่ง ปกติ พี่ครับยอดหนึ่ง งามงาม ปกติในป่าหกๆแบบนี้ก็ออกนะครับ พุ่นครับผักติ้ว ลุงเพิ่นขี่รถผ่านหั้นมันคือบ่เห็น นี่เด้ครับผักติ้ว นี่ ข้างทาง ผักติ้วจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆนิดนึง เอาเปรี้ยวนิดนึงครับทุกคน เพื่อบางคนได้บ่ทันได้เคยชิมนะครับ เอาไปใส่แกงเห็ดแทนใบบักขามครับ แซ่บๆ เปรี้ยวๆฝาดๆเนาะ อันนี้เป็นผักติ้วยอดสีแดงครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งยอดสีขาว สีเขียวอ่อนๆนะครับ แต่อันนี้เป็นยอดแดง ยอดแดงก็เปรี้ยวเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ ข้างใน พาไปเก็บ ว่าเขาไปได้ เขาไปได้ ฝั่งนี้ก็มีห้อยคนเก็บแล้วเนาะ นี่ครับ เอาไปเบิ่งในป่าเห็ดเผาะมีบ่ ผักติ้ว นี่ครับเป็นผักติ้วยอดออกเขียวๆขาวๆครับ แต่ยอดบ่ค่อยงามปานใด พอละ เดี๋ยวไปหาเห็ดกันต่อครับ ผักติ้วแค่นี้พอครับ เอาอีกก่อน <laughs> พอบ่เป็น นี่ครับ ตอนนี้ผักติ้วก็ได้หลายแล้วครับ แต่ว่า เข้ามาพอเห็ดครับพี่น้อง เห็ดครับ เห็ดน้ำหมากขาแดงครับ เห็ดน้ำหมากขาแดงนี่เพิ่นจะออกก่อนเห็ดอื่นนะครับ ถ้าเห็ดน้ำหมากขาแดงออกเดี๋ยวก็เห็ดไข่เห็ดละโงกก็เริ่มจะออกครับ ตามหลังมา เห็ดน้ำหมากขาแดง พี่ครับดอกนึง อุ้ยสองดอกสามดอกหลายครับหลายครับ นี่ครับ เห็ดน้ำหมากขาแดง ถ้าเห็ดน้ำหมากจริงๆเพิ่นจะสีสดกว่านี้นะครับ เห็ดน้ำหมากขาแดงเพิ่นจะสี คล้ายๆน้ำหมากจริงๆเลยครับ เดี๋ยวจะได้หาอ้อมๆนี่ครับ ได้สี่ดอกแล้ว งามครับงาม นี่เราเสียมมาอยู่เดี๋ยวเราลองเคลียร์เบิ่ง มันอยู่ป่าค่อนข้างรก ปกติเพิ่นจะออกเป็นหมู่ครับ เห็ดน้ำหมากขาแดงนี่ นี่ครับดอกหนึ่ง อึ๊บ ออกไปทางใดเนาะบัดนี้ หกหกครับ ไปพอแล้วล่ะเอาซ้ำนี้ล่ะ <laughs> ซ้ำนี้ตลอดเลยเฮา เอาบ่หลายครับ กลับครับไปหาเห็ดเผาะต่อครับ นี่ครับมาพ้ออีกดอกหนึ่งครับทุกคน หม่องที่เพิ่นเคยออกเห็ดเผาะหนังนะครับ ฝนตกเห็นดอกเดียวครับ เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่งครับ กวาดเบิ่ง บ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิบ่เกิดอีกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีกคือเก่าครับหม้องนี้ แฮ่งแต่กวาดแฮ่งแต่เกิดดีครับ เพราะว่าจะได้ถูกแสงแดดเนาะ อยู่ใต้ใบไม้เพิ่นจะบ่ค่อยถูกครับ คือมีดอกเดียว ปกติหม้องนี้ออกหลายหลายครับ แต่ว่ามันทันได้ออก มีดอกเดียวครับหม้องนี้ แต่ว่าเราก็ได้หลายแล้ว พอแกงแล้วครับเบิ่ง จักเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังครับ รวมๆกันพอแกงครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดเผาะหนัง เดี๋ยวไปหาหม้องที่เราเคยได้ครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ว่าจะมีจักดอกบ่นะครับ หลังฝนตก มีไหม มีไหม บ่มีแล้วครับพี่น้อง มีดอกเดียวนี่ครับ